สวัสดีครับ หลายๆท่านนะครับคงจะ พบกับปัญหานะครับ เวลาเรา มีรูปภาพ มีรูปภาพแล้วเรา จะมา ทำให้ ฉากหลังของภาพนั้นนะครับหายไป เพื่อที่จะนำเอาภาพนะครับ ภาพบุคคลที่เราได้ถ่ายรูปไว้นะครับ เราจะนำไปใช้ ในการทำ ชิ้นงานต่างๆนะครับ อาจจะไปทำ PowerPoint นะครับ ไปออกแบบต่างๆ แต่ต้องการที่จะให้ภาพฉากหลังนั้นหายไป นะครับ วันนี้ผมมีวิธีการที่จะมานำเสนอนะครับ ภาพ เนี่ยอย่างเช่นภาพตัวนี้นะครับ นี่คือภาพที่เราถ่ายไว้แล้วนะครับ ถ่ายไว้แล้วเราต้องการที่จะทำให้ ฉากหลังตัวนี้นะครับ ได้หายไป นะ หลายๆท่านก็จะใช้ ใช้โปรแกรมในการ ปรับแต่งนะครับ ให้ฉากหลังหายไปบ้าง ตกแต่งความสว่างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีมาให้ดูครับ เราไป ดูนะครับ มีตัวอย่างนะครับ ภาพ นะครับ ที่ถ่ายมาแล้ว เมื่อถ่ายมาแล้วนะครับ เราต้องการที่จะทำให้ภาพนี้นะครับ ข้างหลังมันหายไปครับ แบบนี้ครับ เป็นไงครับ วันนี้เรามีวิธีการที่จะทำมานำเสนอทุกท่านนะครับ เราลองไปทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ PowerPoint นะครับ ขึ้นมา แล้วเราก็ ถ้ามี PowerPoint นะครับ ถ้าเปิดแรกๆก็จะทำ นะครับ มันก็จะมีข้อความอยู่ตรงนี้นะครับ มีข้อที่ให้เราพิมพ์ข้อความนะครับ เราไม่พิมพ์นะครับ เราก็ เปิดมาแล้วก็ ไปที่ว่างเปล่านะครับ จากนั้นเราต้องการที่จะนำรูปภาพที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ เอามา ตัดฉากหลังออกนะครับ เราจะตัดฉากหลังยังไง มีโปรแกรมที่จะใช้ช่วยในการตัดฉากหลังครับ เราก็มาที่ Google Chrome นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มาที่หน้า Google Chrome เสร็จแล้ว เราก็ พิมพ์ นะครับ พิมพ์ตรงนี้ว่า remove bg นะครับ remove bg กด Enter นะครับ ก็จะมาเจอโปรแกรมนะครับ โปรแกรมหน้าตาแบบนี้นะครับ มีรูปผู้หญิงนี่นะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างว่าฉากหลังเนี่ยเป็นเป็นทะเลนี่ครับ เป็นท้องฟ้าตัดให้มันเป็นตัดออกนะครับ มันก็จะเป็นตารางหมากรุกนะครับ ซึ่งตารางหมากรุกนี่ก็ถ้าจุดไหนที่เป็นตารางหมากรุก แสดงว่าตัวนั้นนะครับเป็นนามสกุล บี เอ็น จี พี เอ็น จี นะครับ พี เอ็น จี เพื่อที่จะตัดฉากหลังไปนะครับ เราก็มาที่ Upload Image นะครับ เพื่อที่จะไปเลือกรูปภาพที่เราได้ถ่ายไว้นะครับ หรือเตรียมไว้นะครับ มาตัดฉากหลังครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ในที่นี้ผมมีภาพนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ ขอเอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ แบบนี้ครับ มีฉากหลังนะครับ ซึ่งเป็นมีรูปหน้าต่าง มีผนังนะครับ คลิกเลือกนะครับ แล้วก็มาที่ Open ครับ เปิดขึ้นมาครับ โปรแกรมก็จะอัปโหลดนะครับเห็นไหมครับ เป็นตารางหมากรุกนะครับ เราก็มาดูตรงไหนว่าเราจะตัดออกบ้างไหมนะครับ ถ้าเราจะตัดส่วนไหนออกนะครับ เราก็มาที่ Edit นะครับ เข้าไปที่ Edit แล้วก็เลือกแปลงนะครับ นี้มาตรงนี้ผมว่าเออก็โอเคแล้วนะ ไม่ปรับ ไม่แก้ตรงไหนก็ได้นะครับ ก็กดที่ดาวน์โหลดครับ ก็จะดาวน์โหลดตรงตรงนี้นะครับ ถ้าตอนแรกๆนะครับถ้าแรกๆของเครื่องของใครที่ได้ตั้งค่าจัดเก็บไว้นะครับ เราเราจัดเก็บไว้ตรงไหนนะครับ โปรแกรมก็จะถามว่าเราจะไปจัดเก็บไว้ตรงไหนนะครับ แต่นี่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ดูตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับ ภาพข้างหลังก็หายไปแล้วนะครับ ก็หายไปแล้ว เราก็จะนำเอาภาพนี้นะครับ ไปใช้งานครับ ไปใช้งานนะครับ นี้ผมก็จะไปดูที่ที่ดาวน์โหลดไว้นะครับ ที่ดาวน์โหลดไว้ว่า ภาพมาหรือยังนะครับ ก็ได้ดาวน์โหลดไว้ตรงนี้นะครับ ภาพ ก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้มาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะใช้เราก็ copy ตัวนี้ก็ได้นะครับ เราก็ copy ครับ แล้วเราก็เอาไปวาง ไว้ที่ โฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับโฟลเดอร์ ผมตั้งชื่อว่ารูปภาพนะครับ วางครับ นี่มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสังเกต จะมีตัวเลขนะครับ แล้วก็ preview เนี่ย ตัวนี้นะครับ เป็นนามสกุล พี เอ็น จี ไฟล์นะครับ แล้วก็ปิดลงครับ เราจะใช้งานครับ เราก็มา แทรกครับ แทรกนะครับ เราก็ ไปเลือกที่รูปภาพ รูปภาพครับ ตรงที่เราเก็บไว้ ครับ เมื่อสักครู่นี้ ผมเก็บไว้ที่ รูปภาพครับ เลื่อนหานะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ นี่แหละ เนี่ยครับ พื้นหลังขาวๆนะครับ เราก็ แทรกลงเลยครับ แทรกลงเลยภาพมันเป็นไงครับ ใหญ่ใหญ่เกินไปหรือเปล่า โตเกินไปหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถที่จะ เอาภาพนี้นะครับ เอาเราจะเอาเฉพาะพื้นที่ ที่ภาพนี้นะครับ ใช้ พื้นที่กว้างๆเราไม่เอานะครับ เราก็มาที่ ครอบตัดครับ ครอบตัดนะครับ คลิกที่ครอบตัด ตรงนี้ครับ จากรูปแบบนะครับ รูปแบบมาครอบตัดนะครับ เราก็ มาปรับตรงนี้ครับ บีบเข้าไปนะครับ ถึงตรงที่เราจะใช้งานนะครับ หรือว่าเรา เอาถึงตรงนี้ก็ได้นะครับ ครับ ด้านซ้าย บีบเข้ามาครับ ด้านบน เข้ามานะครับ พื้นที่เราก็จะใช้เพียงแค่นี้ ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่ที่ ที่มันเกินมาเมื่อสักครู่นะครับ เราจะใช้ ในการทำอย่างอื่นนะครับ เราจะเอาภาพเพียงแค่นี้ เราก็ครอบตัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา ปิดครอบตัดลงครับ ก็จะได้รูปภาพนะครับ เคลื่อนไปไหน ย่อ ขยายนะครับ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพนี้นะครับ มันยัง เอ่อ เราต้องการที่จะให้ภาพมันสว่างขึ้น เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ รูป รูปแบบ การแก้ไข การแก้ไขนะครับ ให้สว่างขึ้นแค่ไหน แค่นี้ไหม สว่างขึ้นขนาดนี้ นะครับ นะครับ จะเอา สว่าง ตามที่เราพอใจนะครับ ที่เราเห็นว่ามันสวยแล้ว ใช้ได้แล้วนะครับ สมมติว่าผมจะเอาตัวนี้ สว่างสว่างครับ ก็จะเห็นหน้า นะครับ เราก็สามารถนำเอารูปนี้นะครับ ซึ่งเรา ใช้โปรแกรม remove dot bg นะครับ remove dot bg เราก็สามารถที่จะตัดฉากหลังได้ทุกภาพเลยนะครับ ที่เราต้องการเลยนะครับ สามารถตกแต่งได้ ง่ายๆนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีการก็ผมก็ขอนำเสนอนะครับ การตัดฉากหลังแบบง่ายๆนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ ในคลิป ต่อไปครับ สวัสดีครับ